สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการในการใช้งานในส่วนของตัว รีเลย์ที่เป็น Modbus นะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะไปทำการเขียนในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับผ่านที่เป็นตัวMCU มาทำการควบคุมในส่วนของตัวรีเลย์ที่เป็น Modbus คือตัวนี้นะครับก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ เราจะมาใช้ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ในการ อ่านค่านะครับหรือการเปลี่ยนค่าสถานะของตัว สวิตช์นะครับที่เป็น Modbus relay ตัวนี้นะครับซึ่ง สิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือ 1 ในส่วนของตัวที่เป็น USB นะครับ to 485 คือตัวนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของตัว USB to 485 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB นะครับ เราก็จะใช้ไปเสียบเข้ากับช่อง USB ของเครื่องคอม แล้วก็อีกฝั่งที่ ฝั่งหนึ่งมันก็จะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อ หรือมีจุดสำหรับเชื่อมต่ออยู่ด้วยกัน มันก็จะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ด้วยกัน สี่จุดคือก็จะมีอันแรกก็จะเป็น GND ก็คือต่อ ground นะครับ อันที่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น B นะครับ RS485B แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น RS485A นะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ input ไฟที่เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราจะต้องมีอีกคือ ที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์จ่ายไฟ DC 12 โวลต์นะเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงในส่วนของตัวที่เป็นรีเลย์ตัวนี้นะครับหรืออุปกรณ์ที่เป็น RS485 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่เป็น RS485 ถ้าเราดูในคู่มือนะครับ ถ้าเราดูในคู่มือมันจะใช้ไฟเลี้ยง ย่านของไฟเลี้ยงที่มันใช้คือไฟ DC นะครับ เริ่มจาก นะครับไปนึงDC 8 โวลต์ไปถึง 48 โวลต์นะครับ โอเคก็มีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เราก็ต่อในส่วนของตัว ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น RS485 นะครับ สีเขียวนะครับจะเป็น RS485A นะครับ สีน้ำเงินจะเป็น RS485B นะครับ สีเขียวจะเป็น RS485A นะ จะเป็น RS485A แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็น RS485B นะครับ โอเคนะครับ พอเราต่อสายเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการต่อ ในส่วนของตัว USB ตัวเนี้ยนะครับเข้ากับเครื่องคอมนะครับ แล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวอุปกรณ์นะครับก็คือเสียบอะแดปเตอร์หรือต่ออะแดปเตอร์ที่เป็น 12 โวลต์เข้าไปนะครับ ตรงนี้สถานะไฟมันก็จะติดขึ้นมานะตรงนี้อันนี้คือสถานะไฟ ไฟเลี้ยงของตัว modbus relay นะครับตอนนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปใช้ในส่วนของตัวโปรแกรมในการเซต การเขียนค่านะครับโดยใช้โปรแกรมที่ผมใช้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า modbus poll นะครับก็ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมพอติดตั้งโปรแกรมเสร็จปุ๊บก็เปิดขึ้นมานะครับขั้นตอนที่1นะเราจะต้องไปตั้งค่าในเรื่องของ connection ซึ่ง connection นะครับให้เราไปที่ connection แล้วก็เลือกที่ connect นะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของตัว connection setup ขึ้นมานะครับซึ่งไอ้ connection type ตรงนี้นะครับตรงที่แรกตรงนี้ให้เราเลือกเป็น serial port นะครับ serial port นะก็คือตอนนี้เราจะสื่อสารหรือส่งค่า คำสั่งหรือส่งคำสั่งจากตัว เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับไปหาตัว modbus relay ผ่านทางตัว serial port นะหรือ com port นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว serial setting อันนี้คือเลือก com port เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัว RS485 ที่เราต่อเข้าไปเนี่ยมันอยู่ที่ com port com ไหนนะครับวิธีการนะครับ ตรวจสอบง่ายๆคือ หลังจากที่เราต่อในส่วนของตัว USB เข้าไปให้เราไป คลิกขวา property ที่ My Computer แล้วก็ไปดูในส่วนของตัว Device Manager นะครับ เราก็เลือกที่เป็น port นะครับเราก็เห็นว่าตอนนี้นะครับUSB to RS485 นะครับของผมก็จะต่ออยู่ที่ COM 8นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของตัวนี้เป็น COM 8นะครับ เสร็จแล้วนะครับตามคู่มือนะครับ baud rate นะครับหรืออัตราในการส่งข้อมูลมันก็จะกำหนดได้ 4 ระดับก็คือ 1,200 2,400 4,800 แล้วก็ 9,600 นะครับ default มันจะอยู่ที่ 9,600 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว byte format นะครับ byte format นะครับก็จะเป็น data 8 bit นะครับ8 data bit นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว parity นะครับ parity ก็คือไม่ต้องเช็คนะครับตรงนี้ no check no parity นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว stop bit นะคือ1นะคือตามนี้นะครับแล้วก็โหมดก็จะเป็น RTU นะครับ ส่วนค่าอื่นก็คงไว้ปกตินะไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ พอตั้งค่าการเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บก็กดโอเคนะครับซึ่งถ้าเรากดโอเคเสร็จแล้วปุ๊บนะครับตอนนี้นะครับ มันจะยังเป็น time out อยู่นะครับ ต่อไปให้เราไปทำการกำหนดในส่วนของตัว read แล้วก็ write definition นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว read และ write definition ในที่นี้เราจะสาธิตวิธีการในการ control หรือการส่งคำสั่งไปควบคุมการเปิดปิดในส่วนของตัว relay ก็คือตัวนี้นะครับ relay ของตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกตัวฟังก์ชันนะตรง slave ID ตรงเนี้ยก็คือการกำหนดในส่วนของตัว address ของตัว relay ตัวเนี้ยนะครับว่าเราจะกำหนดเป็นอะไรนะครับ ซึ่งณตอนนี้เรากำหนดเป็น 1 ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับในส่วนของตัว dip switch นะครับเอาว่าเราจะปรับก็คือเราจะปรับให้มันเป็น slave ID ที่เป็น 1 นะครับ ตอนนี้เราก็กำหนดเป็น 1 ไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของตัวฟังก์ชันของการทำงานกับตัว Modbus นะครับถ้าเป็นรีเลย์นะมันจะมีอยู่ 6คำสั่ง 6คำสั่งด้วยกันนะครับ ซึ่งณตอนนี้ให้เราเลือกที่เป็น write single register นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว address ตัวนี้ให้เรากำหนดเป็น 1 เหมือนกันนะครับกำหนดเป็น1นะแล้วก็ quantity ตรงนี้ก็คือจำนวนก็กำหนดเป็น 1 นะครับ scan rate ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ให้เราทำเครื่องหมายถูก เอาเครื่องหมายถูกในส่วนของตัว read write enable ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ display นะครับตรงข้างล่างนะครับให้เรากำหนดเป็น hex ก็คือกำหนดเป็นเลขฐาน 16 นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดโอเคนะครับโอเค ต่อไปนะครับให้เราไปที่ฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลือกที่ test center นะครับ ซึ่งไอ้รูปแบบของการใช้งานคำสั่งของตัวรูปแบบของการใช้งานในการควบคุมในส่วนของตัว Modbus relay นะครับเดี๋ยวผมดูเปิดดูในส่วนของตัวคู่มือนะครับคู่มือ Modbus นะครับโอเคคู่มือลักษณะของคู่มือมันก็จะคล้ายๆกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าเครื่องจะมีปัญหานะครับโอเคมาแล้วนะครับในส่วนของรูปแบบการใช้งานในส่วนของตัว Modbus relay ตัวเนี้ยนะครับ Modbus relay มันก็จะเป็นลักษณะของตัวชุดรีเลย์ที่มันใช้วิธีการควบคุมนะหรือวิธีการสื่อสารผ่านทางสายสัญญาณที่เป็น RS 485 นะครับลักษณะของการส่งข้อมูลจะเป็นแบบ half duplex นะครับ แล้วก็รองรับนะในเรื่องของการระยะทางในการสื่อสารนะครับก็จะได้ประมาณสัก1กิโลเมตรนะแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อในระบบบัสเดียวกันก็ได้สูงถึงประมาณ 64 อุปกรณ์นะครับ ซึ่งวิธีการกำหนด address นะครับก็ใช้วิธีการกำหนดหรือปรับในส่วนของตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ <coughs> นะครับก็เดี๋ยววิธีการในการปรับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเราจะปรับ address เราจะปรับยังไงนะครับ ทีนี้อยากให้ดูในส่วนของตัวคำสั่งนะหรือ command ในการสั่งงานในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ซึ่งไอ้คำสั่งในการใช้งานหรือคำสั่งในการสั่งงานมันก็จะมี 6 รูปแบบด้วยกันนะครับถ้าเป็นคำสั่งในการเปิดนะครับเปิดรีเลย์ช่องที่ 1 นะครับ หรือเปิดรีเลย์ช่องอื่นๆนะครับ ก็ใช้คำสั่งที่เป็น 0x01 นะครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่งที่ใช้ในการปิดนะครับ ก็จะเป็น 0x02 นะครับ ถ้าเป็นคำสั่งที่เป็นแบบ toggle นะครับ toggle นะครับลักษณะของคำสั่งที่เป็นแบบ toggle เราก็ใช้คำสั่งที่เป็น 03 toggle คือลักษณะของการใช้คำสั่งที่ทำให้สถานะของรีเลย์มันตรงกันข้ามนะครับ latch นะครับ latch ก็ลักษณะเป็นของคำสั่งที่ใช้ในการเปิดนะครับแต่ว่าจะเปิดใช้ในการเปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ mandatory นะครับ ก็จะคล้ายๆกับก็จะเป็นลักษณะของคำสั่งที่เปิดมา 5 วินะครับ แล้วก็ปิดไป แล้วก็ในส่วนของที่เป็น delay ก็จะเป็นลักษณะของคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดหน่วงเวลาของการเปิดแล้วก็ปิดนะครับคำสั่งก็จะมี 6คำสั่งนะครับ เหมือนตามด้านบนที่ผมไล่มานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Control นะครับคำสั่งในการควบคุมนะครับคำสั่งในการควบคุมในส่วนของตัว relay นะครับก็ใช้ฟังก์ชันที่เป็น 0x06 นะครับ 0x06 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น control แต่ละ Channel นะครับ อันนี้ในตัวอย่างเป็น 8 Channel นะ แต่ว่าที่ผมสาธิตก็จะเป็น 4 Channel นะครับ ก็จะลดเหลือลงมาแค่ 4 นะครับ <coughs> แต่รูปแบบวิธีการใช้คำสั่งเหมือนกันนะครับอันนี้คือการอ่านค่านะการอ่านค่า status นะครับของยกอย่างเช่นการอ่านค่า status หรือสถานะของตัว relay นะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันที่เป็น 0x03 ในการอ่านนะครับ แล้วก็ อันนี้คือรูปแบบของการใช้คำสั่งในการอ่านค่า แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งที่ 1 นะครับ ก็ dip switch ก็จะปรับมาอยู่ที่ 0 ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็น 1 นะครับ dip switch ก็จะปรับมาที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็น 0 นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้คือลักษณะของวิธีการปรับนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ดู เดี๋ยวค่อยไปทดลองปรับนะครับไล่ไปเล่นเล่นเล่นไปทีละ address กันนะครับ ก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวรูปแบบการใช้คำสั่งผ่านตัว modbus poll นะครับ รูปแบบของการใช้งานคำสั่งผ่านตัว modbus poll นะครับผมทำเป็นเอกสารไว้ตรงนี้ ไหนล่ะ มาอย่างโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาใหม่ฟังก์ชัน test center นะครับ รูปแบบการใช้งานคำสั่งนะครับมันจะคำสั่งในการควบคุมมันจะมีทั้งหมด 8 ไบต์ไอ้โทษที 8 ไบต์โทษทีถูกแล้ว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  8 ไบต์นะครับ 8 ไบต์นะครับ ซึ่งไอ้ไบต์ที่1นะครับเราจะใช้ในการอ้างอิงในส่วนของตัว address นะครับ สมมุตินะครับเราจะกำหนดให้ตัว modbus relay ตัวนี้เป็น address ที่ 1 modbus relay ตัวนี้เป็น address ที่ 2 นะครับ รูปแบบการใช้คำสั่งนะครับ เราก็จะเริ่มด้วย address นะครับ address คือ 01 สมมุตินะครับ 01 01 แล้วก็ command ก็จะเป็น 06 นะครับ 06 นะครับ แล้วก็ delay นะครับ เราไม่ต้องการให้มันมี delay เราก็ใส่ 00 ไปนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือ <coughs> ในส่วนของ channel นะครับ channel หรือตัวช่องของตัว relay นะครับ อันนี้คือช่องที่ 1 channel ที่ 1 channel ที่ 2 channel ที่ 3 channel ที่ 4 นะครับ channel 01 นะครับ แล้วก็ command นะครับ command ถ้าเป็น command หรือคำสั่งในการเปิดเขาจะใช้ 01 นะครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่งในการปิดจะใช้ 02 นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น CRC check นะครับ ซึ่งรูปแบบของข้อมูลมันก็จะมีทั้งหมด 8 ไบต์ก็คือ 1 command นะครับ delay นะครับ channel แล้วก็ command นะครับ แล้วก็ CRC นะครับ 1 2 3 4นะก็จะประมาณนี้ก็คือ 8 ไบต์นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับอพอเราพิมพ์คำสั่งเสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาปรับในส่วนของตัว dip switch ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้เป็น 2 นะครับ อันนี้เป็น 2 โอเคนะครับทีนี้เราจะลองสั่งให้ตัว รีเลย์นะครับ ของตัว Modbus อันนี้ผมกำหนด address เป็นตัวที่ 1 นะครับ ก็คือ address ตัวนี้นะเป็นตัวที่ 1 แล้วก็อันนี้เป็น command นะครับ อันนี้เป็น delay อันนี้เป็น channel ของตัว relay อันนี้เป็น คำสั่งในการเปิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น CRC นะครับ ผมจะสั่งในส่วนของตัวส่ง command ไปนะครับ ตัว relay ตัวนี้มันก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ผมก็จะปรับเป็น channel ที่ 2 นะครับ channel ที่ 2 นะครับ กดปิดกดส่ง command ไปนะครับ อันนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็เป็น channel ที่ 3 นะครับ แล้วก็ ส่ง command ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะติด แล้วก็ channel ที่ 4 channel ที่ 4 นะครับ แล้วก็ส่งคำสั่งไป ตัวนี้ก็จะติดนะครับ ก็ ถ้าสมมุติเราจะทำการเปิด สั่งเปิด นะเปิดปิดในส่วนของตัวรีเลย์ตัวต่อมา ตัวนี้ผมจะเซต address เป็นตัวที่ 2 นะครับ ก็คือปรับ dip switch ตรงตำแหน่งที่2นะครับให้มันเป็น 1 นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นก็ off ให้หมดนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนคำสั่งหรือ command ตรงนี้ สองไบต์แรกตรงนี้คือ address นะครับ แล้วก็อันนี้คือ command อันนี้คือ delay นะครับ อันนี้คือ channel นะครับ channel ที่ 1 นะครับ อันนี้คือคำสั่งเปิดนะครับ อันนี้คือ CRC นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะส่งคำสั่งไปนะครับ ก็ตัว relay ตัวนี้มันก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ สองนะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็ ไป สามนะครับ ตัวนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายตัวที่ 4 นะครับ อันนี้ก็จะติดนะครับ อันนี้คือคำสั่งในการ เปิดในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ทีนี้เราลองใช้คำสั่งในการปิดนะครับ ผมจะไล่ปิดจากอันนี้ไล่ลงมาจนถึงตัวที่ 1 นะครับ คำสั่งในการปิดก็เหมือนเดิมก็เปลี่ยนแค่ ตรง command ตรงนี้ให้มันเป็น 202 นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไป นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น 3 2 1 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ address มันจะอยู่ address ตัวที่ 1 นะครับ address ตัวที่ 1 นะครับ ตัวนี้ก็จะปิดนะครับ อันนี้ address channel ที่ 2 channel ที่ 3 channel ที่ 4 ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการ ใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม modbus poll ในการ ส่งค่าในการเปิดปิดในส่วนของตัว modbus relay นะครับ ซึ่ง ต่อไปนะครับในขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำการเขียนในส่วนของตัว โปรแกรมใส่ตัว MCU ตัวเนี้ยนะครับเพื่อที่จะ เข้ามาควบคุมนะครับหรือ control สั่งงานการเปิดปิดตัวรีเลย์ตัวเนี้ยผ่านทางตัวหน้าแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ซึ่ง ในคอร์สอบรมนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk นะครับ แล้วก็จะมีการดึงในส่วนของตัวค่าสถานะนะครับของตัวปุ่มพวกนี้นะครับขึ้นไปโชว์บน dashboard ที่เป็น Node-RED ด้วยนะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจอยากมาเรียนรู้ด้วยกันก็สามารถที่จะสอบถามแล้วก็สมัครเข้ามาได้นะครับก็สำหรับใน วันนี้ที่เป็นการสาธิตวิธีการใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรมที่เป็น Modbus ในการ ควบคุมนะครับเปิดปิดตัวรีเลย์ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดี